สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ว่าเด็ด สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับมื้อนี้ก็ได้
เฮ็ดหยังพ่อใหญ่น่ะ
นี่ละต้นขามอยู่ไห้อยู่นะผู้ใดก็ว่าคือบ่ปั๊มทิ่มพะนะว่า
เออ
ผมก็ ก็เสียเพิ่นอยู่ที่ตะเม็ดอ่ะ
เออ
เอ้า ต้นไม้อยู่ไห้อยู่นะก็คือจังหมดแล้วซั่นน่ะว่าคันมาปั๊มสองต้นนี่ทิ่มนี่
นี่นี่พี่น้องสองต้นนี่ล่ะ
บ่มีประโยชน์เลยหมากก็บ่ได้กินบ่ วันนี้ผมก็เลยม้วนลงบ่เป็นหยังดอก นกจอก
นก
น้องเมานกจอกกันเด้อ
นกจอกเพิ่นมาอันนี้เนาะ
เต็มต้นไม้อยู่ ครับ
<laughs>
นี่ก็เลยว่าเขาไป งามันลง อันนี้เขาจะเฮ็ด
ห่าน
เอาไปใส่ผ้าเหลี่ยนี่บัด
ห่านงาลง
อืม
บัดนี้สิเอาไปเฮ็ดอิหยังเฮ็ดซุ้มดิน
เฮ็ดซุ่มเฮ็ดซุ่มผ้าแหล่เอาเฮ็ดซุ่มโจม
เออ เอาผ้าเอาผ้าอั่นเยื่อผ้าอั่นลานเราแหมพี่น้องไปลง
เออ กิ่งซำนี้ คันเฮาไฟจุดมันก็บ่มีความหมายหยังเสียสิมีซื่อ
อืมอืม
พุ่นหมูเอาฟืนเด้อครับพุ่น
เอาฟืนฟืนก็มี
นี่หมูเอาฟืน
หมู่นี้กองไว้บ่ทันมัดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่หมูนี่กับผมก็มัดแล้วดิมัดไปเรื่อยแล้วคือหมูนี่มันจะเป็นลงผาแหล่
นี่นี่ เอาพ่อใหญ่คือมัดอันเดียวคือบ่มัดปลายนำ
บ่ปลาปลายมามัดดิคันมัดปลายมันแน่นปลามันเข้าส่วนมันเจ็บมันจะบ่ออกมันเจ็บมันจะบ่เข้า
เออ
ให้มันเป็นกลางๆสิล่ะเวลาเฮาลงไปปุ๊บมันสิบ่เก็บกับดิน
เอา
มันสิเข้าไปส่วน
บัดยามเราอันนั้นมันสิบ่ยะออกติเราบ่มัดสองอันสอง
บ่ บ่มีออก
ติ
เพราะว่าเฮาใส่เสียกแบบบ่ได้ใส่เสียกนั่นดิ
อืม
นี่
เคลียร์เคลียร์ใหม่พี่น้อง
นี่ล่ะบักของแท้เลยครับพี่น้องนี่
เคลียร์สูตรบ่พ่อใหญ่
ว้ายนี่ล่ะของแท้เลย ซ้ำนี่บัก พูดล่ะบักไก่พุ่นน่ะ
เออ
นี่ผมหัวก็มันเบิดเส้นเดียวดินี่
อืม
นี่เอามานี่เห็นมั้ยครับพี่น้องผมจะเอาไปเบิ่งเด้อ
เคลียร์สูตรแต่กี้อั่น พ่ออั่นแม่ทองเพิ่นพาไปเอาไปเอาแล้วเพิ่นมาถักสูตรนะพี่น้องเพิ่นเอามาถักสูตร ถักสูตรน้อยๆเอาไปใส่ปลา
นี่ล่ะเขาเจ้าแต่ก่อนนี่เขาเจ้าบ่ได้ใส่เสียกดอกนี่ของแท้เลยนี่
ปลาคอเขามีแต่ตัวใหญ่ โอ้
แต่ว่ายาวบักคักเลยนี่
เคี่ยบักยาวเลยแม่นบ่พ่อใหญ่
แม่นเนี่ย นี่นี่บ่ทันทันเอาออกเด้นี่
มันมันเด้นี่พี่น้อง เคี่ยสูตรนี่มันคักเด้อ
มื้อนี้เฮาสิมัดจังซี่แล้วครับพี่น้องมื้อนี้
อืม
โอ้ยสีตะว่ามัน มัดน้อยพดตัวนี้
พ่อใหญ่ต้องมัดเข้ากลางๆซั้นแหม
บ่มัดกลางบ่ได้มัดกลางบ่ได้ ได้มัดแล้ว
เราเอาผ้าแหล่ไปปูลงในน้ำเด้พี่น้องบ่ทันโคก <laughs> บัดนี้เราก็เอาไม้นี่ไปลง
นี่เขาสิมัด มันมันสิสอดง่ายก็พวกฟางพวกหยังหลายเด้
อา
เฮ็ดง่ายพิษกันบักคักเลย ดึงจนว่าหนาแลก็บ่ขาดน่ะ ล้อมือโลดกับเพิ่นนี่ นี่เวลามัดนี่มัดจังซี่
พ่อใหญ่เหลียวหาบ่เห็นนั่น อืม
นี่
เน็กเข้าคักๆบัด
บ่จำเป็นต้องเน็กก็ได้เสียกมันดี พูดน่ะ
โอ้
มันได้สามผลนี่นี่ผมตัดนี่พุ่นน่ะแน่นคักก็ยังเนี่ย
อืม
นี่แหละของแท้ดึงลงไปผู้ใดว่าเก่งมาเล่นกับเสียสูตรรถ
บัดนี้เราไปเอาผ้าแหล่ปูเราเอานี่ไปลงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แมน
บัดนี้ยามนั้นเราก็ไปโจมเอา
นี่เขาก็ เฮ็ด เพื่อพี่พ่อน้องเฮาเราบ่เที่ยเพิ่นมาสงกรานต์
เพิ่นเอิ้นเสียนอนกินเดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ <laughs>
หมู่แม่นเจ้าของเฮาที่ของเจ้าก็หลาย
หลายหาหม้องสิลงก็บ่มีพู้นล่ะพี่น้อง
เพราะว่ามันก็บ่มีผู้ใดได้หวงห้ามดอกเพราะมันเป็น
หนองสาธารณะ
เป็นห่วยเป็นห้องเฮาพอได้อยู่ได้กินไปนี่ครับแล้วเด้อเด้อหนึ่งเวลาเฮาออกคันเฮาเฮ็ดใหญ่กว่านี้มันสิหนัก
อืม
เวลาเฮาออกเฮาก็จับจังซี่ยกขึ้นเวิ้นจังซี่เนี่ย
อืม ยกกองไว้
นี่ได้เด้อครับพี่น้อง
โอ้ ได้หลายมัดแล้วตั่วพ่อใหญ่ โอ้ ข้าวก็งามแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ก็ได้การละ
น้ำก็เบิดแล้ว
อ๋อธรรมดาละบ่แม่นหน้าฝน
น้ำมาใส่คราวเดียวก็บกเด้อพี่น้อง ข้าวนาปรังจ้า โอ้ ค่ะพี่น้องสิได้เฮ็ดแนวกินจ้า
ต้องกินเขาเด้อครับพี่น้องจังสู่เวียกต่องานต่อไป
ได้หยังพ่อใหญ่เรา
กุ้ง
โอ
นั่น้
กุ้งเต้นพี่น้อง
กุ้งฝอยมาลอยน้ำเต้น
<laughs>
กุ้ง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 ใส่เกียงหน่อยก็ได้พี่น้อง ตำเปิดพริกมันยังบ่เด่นกับตา เห็ดปากกาล้างอยู่มัดมือแล้วมันนี่จักแล้วบ่แล้วหรอกผมก็ได้ ว่าเฮาแล้วเขาแล้วน้ำเนาะเฮาก็ต้องหาน้ำไม้ไปก่อนตามเขามันออกมันออกหยัง เฮาก็สิได้เก็บได้เกี่ยว เฮาสิมานั่งถ่าซะเขาออกมันอยู่นี่โอ้ยตายเสร็จแล้วตื่นขึ้นแต่ละมื้อซื้อกินรถเนาะ เฮาต้องหาซอยกัน เขาก็หาซอยเฮาเฮาก็หาซอยเขาอยู่นี่ละ ต่างคนต่างซอยกัน อื่นตรงก็สิได้แก้อยู่หมดมือละมื้ออื่น จักเที่ยวบ่แล้ว
พ่อใหญ่ข้าวเราคือจืดปุ๋ยไวแท้เนาะ
มันมันบ่จืดดอก เขามันกำลังได้สีมันต้น
เป็น ติ
มันสิได้มันสิออกมาสีขาวเด้บาดนี่
อืม
เบิ่งเขามันบ่เหลียงเด้มันสิออกมาสีขาวมันสิมันสิให้โตมันแข็งแรง
อืม
เพราะว่าเขามื้อนี้ มันเป็นเขาอายุหน่อย
อืม
มันก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้
เมษาก็ได้เกี่ยวแล้วเด้พี่น้อง
นั่นล่ะ
ปีกายนี่เราเฮ็ดหลังปีใหม่เดะเนาะ แม่นบ่
แม่นปีเขาเฮ็ดก่อนอยู่เดะล่ะ
บัดนี้ อั่น สงกรานต์แล้วเราได้เกี่ยว บัดนี้ก็สิสงสัยสิต้นเมษาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
เออ
บ่ต้นก็กลางนี่ล่ะ
บ่ ปีกายเราไป มันก็ บ่ลื่นกันจักมื้อดอกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
บ่เดะ
ปีใหม่แล้วนี่เราก็เฮ็ดวันที่ยี่สิบ เราว่าวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าธันวา ก็ลื่นกันก็กลางกลางเดือนพู้นล่ะกลางเดือนเมษา
เขากำลัง เขาเอิ้นว่า สีดี ใส่ปุ๋ยลูกสาวด้วยนี่
<laughs> นั่นติ
ใส่ปุ๋ยนั่นสี่ด้วยนี่
โอ้
เขาคนนิยมขนาดแล้ววะป๊าด
แต่ว่าปีนี้ผู้ใดก็ได้ญ้องคือเฮ็ดข้าวงามแท้บ่มีหญ้าว่าซั่นเพิ่นว่า นี่พุ่มพุ่มพวงขนาดลกออกว่ามันเบิ่งคักกว่าเดะยังสอดขึ้นได้อยู่พ่อใหญ่บัดยังหลายพุ่มพวง
มัน โอ้ยมันก็สิหมดทุกต้นทุกหยังมันก็บ่แม่นล่ะมันก็ต้องมีมั่งล่ะอันใดก็ได้
อืม
เพราะว่า เขากับหญ้า หญ้ากับดิน มันก็อยู่นำกันเด้ บ่แม่นว่า อันเฮ็ดแล้วหญ้าบ่มีจักต้นจักเส้นนี่โอ้ยมันเป็นไปบ่ได้ดอก
อืม
มันก็ต้องมีมั่ง สิล่ะอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยเขียงก็บ่มีดอกเอาซอยใส่ปากโคกก็ได้ดอกว่าจะซอยแห้งบักนาวก็ได้
มีดซื้อใหม่ได้ไหมเขาเขาเด้อระวังมือเด้อ
แต่ว่าจังว่ามันคือเขาดีแต่เดี๋ยวนี้ นี่เขาได้จักมือบุมันสิเสียนี่
<laughs> เสียเบิดพี่น้องมีดก็ได้ เฮาย้ายหม้องดูแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ เดี๋ยวก็ไปทุ่งนั่นทุ่งนี้ย้ายหม้องดูเสียไปนำ
เอ้ามันก็ธรรมดาแล้วก็เนาะน้องก็ไปหาอยู่ให้กินเนาะ
พ่อใหญ่บ่เอาดอกอันนั้นมันอันนั้นหลาย
ธรรมดา
เฮาเฮาสิปรุงแจ่วก่อนเฮาจั่งสิเทใส่ทีเดียวเลยแม่นบ่พ่อใหญ่
แม่น สุกเล็กกุ้งกันนะ กินข้าวแล้วก็นอนหลับกุ้งตุ้งเฮ็ดหยังบ่ได้ละบาดนี้ข้าวกับกุ้งบ่ได้แม่ ว่าล่ะผมผมหาบ่เป็นเด้อครับพี่น้องกุ้ง มันก็ซื้อน้ำลุงน้ำ ป่าเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าเป็นหาปลาหาหยังผมพอหาได้อยู่แต่ว่ากุ้งผมเฮ็ดบ่เป็นดอก เพิ่นเขาเจ้าตื่นดึกคักโพด
ตีสามไปแล้วเด้
ได้แล้วเขาเจ้าก็เอาใส่เลียใส่หยังขึ้นมา เก็บซะกันเนาะ
อืม ระวังเด้อพ่อใหญ่
อือฮึ
บ่แม่นว่าสิได้เฮ็ดแล้วง่ายๆเดะมาฮ้อนเอาปลากระซิวเก็บอันนั้นอันนี้ออกอยู่หั้นโอ้
โอ้ย เขาเจ้าก็คัดออกกันปลาซิวก็ตั้งหาก
อืม
แต่ซิวเขาเจ้าก็เอาไปขายกันนี่แหละพี่น้อง
เออ
ขายกันล่ะ แม่นว่าบ่แม่นว่าเก็บออกถิ่มเนาะเก็บออกใส่ถุงคือกัน
อืม
เพิ่นก็เฮ็ดถุงละยี่สิบบาทนี่ล่ะ ผมบ่ทันได้เฮ็ดถุงน้ำเพิ่นอยู่ผมเฮ็ดฟืนอยู่
อืม
เฮ็ดต้นไม้บ่ทันแล้วอยู่นี่ผมว่าสิหาออกให้หมดเห็นเกลี้ยงๆออกมางามๆรถหลายโพดพี่น้องแล่น เดี๋ยวก็มอไซค์เดี๋ยวก็รถใหญ่บ่เที่ยมัน เขาเจ้าแล่นมาแบบบ่เบิ่งเฮานะ ของเพิ่นเจ็บเฮาก็เป็นผู้เสียอีกหรือบ่ ต้องเบิ่งกันจังซั่นล่ะ มันก็เลยว่าเอาเอาส่ำนี้ซะก่อนซั่นดอก
แม่นลืมกองข้าวบ่น้อ <laughs> บ่ลืมบ่ลืม ว่ามันลืมกองข้าวคือสิคักสิแหน่แต่จั่งใด
เคยดูอยู่ลึกมองเขานี่เป็นตึกแฮ เอ้ยบ่ว่าแตะลึกมองเขาไปใส่ดังครับพี่น้องมันบ่ฟังเลยมื้อนั้น โอ้มันไปว่าไกลบ่เนาะ ว่าถือนี่เป็นใส่ดังดีติเนาะสนุกว่า ง่วงข้าดังแม่มดังอยู่ท่านมองจอดรถเพิ่นมาเลยซะว่า โอ้ยได้กลับมาเอาดัง นี่ล่ะความลืมของคนเฮามันก็ ว่ากันบ่ได้ดอก มีลืมมีหยังทุกคนนั่นล่ะบ่มีดอกคนบ่ลืม โอ้หอม กินข้าวกับเจียวก็สิแล้วติดิแม่
อืมพ่อใหญ่เปิดออกไว้ คุบทันบ่น้อเนาะ
อืม เอาใส่แล้วครับพี่น้องมา โอ้ยเต้นกับปลาหมดแล้วเนาะโอ้ย เต้นลงเรียงอยู่ นี่ล่ะเขาจึงเอิ้นว่า กุ้งสด
เต้นเลยเด้
กุ้งสดกุ้งเต้น
แม่นลืมมาสอนหน่อยมาบัด คำ
เกียตดหมากับมีด้วยอยู่หน้าห้องนี่
ตุ้ยเอาโลด โอ้มื้อนี้มีผักกาดแซ่พร้อมพี่น้อง
แซ่บ เอ้ย
อือฮึ
คอคอยอะไรมันบ่ได้ยินดอกพี่น้อง คือก็เจ้าตำบักหุ่งละตำหมดเหี้ยหมดเหี้ยเอาอยู่เติมเติมอยู่ว่าร้านนี้ขายตำหุ่งเท่านั้นก็เจ้าไปซื้อดิบัด
เออ อืมเป็นไดพ่อใหญ่
อืม
แซ่บคักเลยพี่น้อง อ่ามาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้าสุผู้สุคน แนวกินแล้วล่ะเนาะพ่อใหญ่เราเนาะ
เอาดิ
ก้อยกุ้งจ้าโอ้อันนี้มีผักอันนี้พร้อมพ่อใหญ่โอ้ยกุ้มกินเนาะ
จานยี่สิบบาทดิ
จานยี่สิบบาท
มันเป็ดตัวหนึ่ง กินอยู่ร้านอาหารกับหมู่ ลุงเทียมเนาะกุ้งอิหยังกุ้งเขาเจ้าใส่อิหยังก่อน มันมันสิเป็นฟองน้ำขึ้นมาในถังนะ
ใส่ออกซิเจนเออใส่ออกซิเจน
ออกซิเจน ซื้อร้านอาหารเขาเจ้าเองกิน หน่อยก็นี่วะ ร้อยห้าสิบบาทประจานหนึ่งแม่มเขากินคำละตัวเด้อหรอกกับเขาเนาะวะ
เอออ่ะพ่อใหญ่บัด
ว่ารอกันอยู่ซั่น
มาเด้อกินข้าวนำพ่อใหญ่ปอมพี่น้องสุผู้สุคน
นี่บองปลาแดกเด้อครับบองปลาแดกเขาก็ ต้องมีอยู่แล้วล่ะเอา ข้างๆพักนี่ละมันจะให้อยู่นะเปิดซ้ำน้ำมาก่อนเขาก็บ่หลาย เอามาเด้อครับพี่น้องเขาทุกคนเด้อสุดใจก็มาเด้อสุดใจสุดใจ เอาตัวหัวมาก็ได้เด้อไม่เบิ่งเนี่ยบ่ต้องเอาตัวมานำดอก มันแล่นซ่า มากับมาต้นกับมายัดกับมาต้นรักเขากับมาเด้อเข็มกับมาเด้อสุขผู้สุขคนเด้อยัดเมืองมาสุขผู้สุขคนยัดก็ได้เฮ็ดนี่ละคันตื่นขึ้นได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในเมียนรวดโอ้เขาปั้นหยังล่ะโอ้ประกาศบ่ได้ออกดังนี่นี่
มันแซ่บบ่พ่อใหญ่ซิ
แต่ว่าบ่ค่อยแซ่บไหนเดะซุมื้อ
ว่าสิเอาไปคั้นส้มเหลือสองกำหนึ่ง
ซุมื้อเขาเจ้าใส่ปุ๋ยหลายมันบ่ค่อยแซ่บคือจั่งสมัยพ่อแม่เราปลูกดิ
อืมเป็นจั่งใด
อืมซิมึงไอ้จักหรอกอืมแต่ว่าใครแน่อยู่อืมก้อยกุ้งก้อยกุ้งเนี่ยมากินก้อยกุ้งได้เนี่ยอืมใส่สวมจังหน่อยกันนะโอ้ไม่เห็นเขาก็ดีใจพี่น้องเว้ยมันเที่ยวกันเขางามกับมันมานะมันเขาจีไล่โอ้ยว่าบ่อยากมาไก่
มามาหยังมานอนเฝ้า
<laughs> ผู้ใดก็ว่าคือกันดิเห็นเขาจีไล่บ่อยากไปนะเขางามนี่มันมันเพิ่นว่า
พ่อใหญ่เทียนเลาหว่านปุ๋ยใหม่ติพ่อใหญ่ของเลาเขียวเลย
แม่น
ของเราก็สีงามแล้วนี่จั่งซี้ล่ะข้าวสีงามข้าวงามเดะพ่อใหญ่สีนี่
บ่เฮาเฮาสิไปเลี้ยงปุ๋ยบ่ได้เดะคือคือเขากำลังมันตั้งตัวเดะนี่
อืม
ตั้งตัวแบบว่าคันแหล่เกินไปหรือว่าใบอ่อนเกินไปบ่มีความแข็งแรงนี่พวกเพลี้ยพวกแมงสิลงดิ
อืม
นี่เฮาเฮาปล่อยไว้ก่อน
อีกจักเดือนเดือนมีนา
อืม
กลางเดือนมีนาเราก็ใส่ปุ๋ยหมักได้แล้วเนาะ
เฮาพยายามจนเจือน้ำอย่าให้ขาดกัน
อืม
คือธาตุของดินของเฮานี่ดินผมซื้อน้ำมันไอ้สานี่เนาะผมมองวานอย่างเดียวบ้านเห็นนะปังวานก่อนแต่มาปั่นมานี่โอ้ยมันเสียมันเป็นสีแบบนี้เลย
เอาปีนี้หว่านใส่พ่อใหญ่ถุงนั้น
วานหมดแล้วทั้งปีแล้ว
ว้าถุงเดียวได้พอ
พอเครื่องเดียวช่วงช่วงขามไม่เพีย
ติ เออหาหว่านหม้องใดมันบ่งาม
แม่นเหมือนมันขึ้นสีคือยังคือยังเพิ่นนั่นถ่ายรูปอยู่ในถุงปุ๋ยน่ะ
นั่นๆๆเห็นบ่เขียวอะ
เออ
ทางพี้บ่ได้ใส่แม่นบ่
แม่น
เออพู้นอุ๊ยทางพี้มันบ่งามน่าให้ใส่ทางพี้ทางพู้นมันงามดินทางพู้น
นี่แหละเขาเอิ้นว่านั้นกินหน่อยจนใจผู้แบง
<laughs> เหลืออยู่หั้นบ่หว่านเบิดเนาะ
เมื่ออยู่นี่จงไว้อยู่นี่
บ่อั่นปุ๋ยอั่นชีวภาพแหม
เว้ยกำเดียวนึงไปใส่อันต้นพริกแล้ว
ติ
ไปกุ้งเป็นตัวแล้วมึง ไม่กินข้าวเด้อก้อยกวง
ก้อยกุ้ง มามามาแวะก่อนแวะก่อน
<laughs>
<laughs> นำพ่อใหญ่หาม <laughs> เอา
อืม
ท่านำน้องพัดน้องพัดบ่ไปใส่เนาะ
โอ้ยบ่ไปจักเที่ยวเว้ย
เออ
เอา
โอ๊ย เหลียวเห็นอั่นกล้วยพ่อใหญ่เหล่จั่งคิดพ้อกล้วยเจ้าของสุกแล้ว เห็นหน่วยหนึ่งแล้วบ่ทันได้ตัดเคลียร์อยู่ลืมตัด
มันสุกหลายเกิน
พ่อใหญ่เหล่เลาบ่เห็นเดะเนาะของเลาก็ดาย
ยังเอาลง
แล้วตัดบ่ได้บ่นี่
ว่า อืม
พ่อปอมกินข้าวผู้เดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้ ท้องบ่ค่อยสำบาย ซดกินพ่อใหญ่ซดซด เอ้าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ลืมใส่ข้าวคั่วบ่
บ่ใส่หรอกแซ่บแล้ว
<laughs>
<laughs>
แซ่บคือเก่า
อืม
<laughs>
อืม
บ่ว่าอยู่ทุ่งบ่ว่าอยู่บ้าน เสียงรถเนาะพ่อใหญ่เนาะ <laughs> มานาก็เสียงรถคือเก่าพี่น้อง
เขาเจ้าให้ทำเด้เขาจังซี่
อืม บอกไอ้ต้นไปซื้อนาทางนั้นบ่อยากได้คือของแม่ทอง <laughs> บอกกำลังเคลียร์ให้ต้นมาซื้อนาทางนี้อยู่พี่น้อง จั่งสิได้มาอยู่นำกัน
ต้นเหนียวมาหนีพะนะ
เออ
เสียเขาไปอยู่สายบาด <laughs>
<laughs> อยากได้ อยากได้ของแม่ทองว่าซั้นเพิ่นว่า <laughs> ทางนั้นก็ดีก็งามคือกัน <laughs>
แต่มันก็คนก็จะได้เลยแหละผมเอามาเฮ็ดผมเอาดินมาแต่พุ่นดิ
อืม โพนดินโพน โพนขามโพนบักใหญ่
ผมว่ามันไปเอาเขาเขาไปสีอยู่เหล่าจังไดผมตำจนหัวแตกหัวแตกเนาะ เลยว่าเอาเราออกมาไปพี่ซ่านหรอกว่าคนก็ว่าผมนี่บัด เราไปไว้หน้าไหนคนสิบ่รักเขาอีกเนาะ
อา
โอ้ยรักก็รักสนะจังเห็นไหนเนาะ
อา บัดนี้คนแตกออกมาไว้นำเราคือเก่า
ว่าเฮาซื่อๆข่อยน่ะเป็นผู้นำทางหมู่
เออ
ผลสุดท้ายมีแต่เหล้าคนเต็มอยู่บัดนี้
<laughs> เอาเหล้าไปไว้นาว่าติ
โอ้ย ถ้าเมื่อไว้จังได๋เฮามันขับแคบเฮาก็บ่มีหม้องไว้เนาะ
แม่น ยามเราเอาเหล้า เอาข้าวขึ้นเล้ามันไปยาก ได้แบกยาก
อืมบ่ว่าแต่ยากแหล้วว่าฝนตกกันแต่กี้มันมีปูนซีเมนต์สิเนาะ
เออ
เป็นดินเขียวๆมื่นล้มจังว่าสิตายไปอาบน้ำป๊าดว่า ว่าผมเดี๋ยวมาไว้นี่บ่หยังหรอกครับพี่น้องมันบ่ได้เกี่ยวเขา คือไกว่ากันเขียวออกเฮาก็สิมีหม้องอยู่หม้องเซาบ่ยามมาให้มานาซั่นว่า
แต่กี้เราก็บ่คิดว่าสิได้ไปอยู่ อั่น บ้านสวนจั่งซั้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ย
ก็เลยว่า
บ่มีผู้ใดสิไปคิดจังซั่นดอก
อืม แต่กี้มันรกอีหลีเดะพี่น้อง บ่คิดว่าสิเจริญจั่งซี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
หือ
ทางก็เป็นทาง อั่น ขี้ดินทราย
ตั้งต้น
จักรยานขี่ไปบ่ได้ <chuckles>
ตั้งต้นไม้ของปลูกแล้วยังบ่กล้าไปเอาเนาะ
เออ มันรก
ก็ย้านเนาะ
มันมีแต่ป่า บัดนี้ก็เลยมาถมที่อยู่นา คิดว่าห่าเที่ยได้มา อั่น แบ่งให้ลูกให้เต้า เฮ็ดเรือนให้ลูกให้เต้ามาอยู่
ผมว่าสิเฮ็ดจังซี่ดอก ผมจะจงต้นขามอยู่
อือ
กับหม้องไอ้ตาเขาเจ้าเดียวรถ ผมจะเอาดินดินพ่นผมนี่แหละอยู่เรา ผมจะไปเป็นพรมให้ผมจะปลูกพริก
ไปเฮ็ดโพนไว้ไส ไว้สวน
ไปดวงหมดแล้วไว้พี่เขาพริกกินหมดแล้วเนาะพริกมันเนาะ
เออ
<laughs>
เอาไปเป็นโพนไว้
อืม
ปลูกบักพริกไว้
คล้ายๆว่า เขาทำให้เป็นพ่นให้รถนั่น ยู่ขึ้นยู่ขึ้นคือพ่นไหม
อา แล้วเราก็ตีเป็นเปเป
อืม เขาปลูกพริกหมุนเวียนคือจังนั้นเขาปลูกน้ำพ่นคือจังพ่อแม่เขาปลูกนะ
อา
ได้พริกไงจังมวนแม่ต้องซื้อน้ำเปิ้นน่ะห้างคักหน่วยจูดินดึง ปลูกไก่เขาก็ บ่ได้มาเก็บเพิ่นก็เก็บก่อนตัวเนาะ เก็บแต่หมากใครที่เก็บหมดใบเพิ่นนี่
<chuckles> อือ หญ้าหมองสิหลายอยู่พ่อใหญ่ มื้อนั้นคือบ่มีวะ
มีอยู่
มาเห็นข้าวงามแล้วก็ดีใจเด้อพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ของทุกผู้ทุกคนเลยว่า บ่ว่าลูกว่าหลานบ่ว่าพี่ว่าน้อง ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคน ก็ขอมีความสุขความเจริญเลยครับปีใหม่กับปีใหม่หมดปีแล้วครับปีนี้ก็ได้ ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่กับน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ